อีพธรรมาจากกับประวัตนสูตรเอวามเมสตังเอกลางสามายังพระควาภาลานศิยังวิหาราติอิสิป่าตเนมิกทาเยตัตะละโขพระควาปัญจวัคคิเยภิกขะมันเตเสเทวามิภิกขเวอันตาปภชิเตนนะเสวิตาพายโยจายากาเมโสกามสสขันิกานุโยโคหินโนคมโมโป โกทุนชนิโกอนาลิโยอนัตถสันหิตโตโยจายังอัตตะิละมะทานุโยโคทุกโขอนาริลิโยอนัตถสันหิตโตเอเตเตพิกาเวอุโคอันเตอนุปคัมมะมะชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธจักขุการานิยานะกาลานิอุปสมัยยะปิญญายาสัมปุร้ายยะวิปานายะสังวัตติ กะตะมาจะสาพิกาเวมชิมาปฏิปทาตถาคติณะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียะนักกรณีอุปสมายะพญญาญาสัมปูทายะนิพพานะยะสังวัตติอัจฉริยะอริโยอัะทังคิโกมัคโคเสยะทิทางสมาธิเถรสมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสมากรรมโตสัมมาชีโวสัมมายา สัมมาวายาโูสัมมาสติสัมมาสมาธิะยังโขงสาวพิกเวมชมจิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสามพุทธาจักรวานีญาณกานีอุปสมายญาปิญญาญา,า,าสัมุทาญานิพนญาสัมวัตติอิทังโขปนภพิฆเวทุกขังอริยาสัจจังชาติปิทุกขาชลา,าปิทุกขามรนัมนปิทุขกขังโสกับปะประิเวท,ขขท,ขขทวะทุกขโทมนัสสุปาญาสาปิทุกขา อิเยหิสัมปโยโคทุกโขปีเิเยหิวิปโยโคทุกโขยำปิดชังนระภิตามปิทุกขัางสางสเกณะปันจุปาทานขันธาทุกขาอีทางโขปนภิกขเวทุกขสมุทโยอริยาสาจัจจายายังตันหาโปโนภวิกานานทิลาคะสหคตาตัตละตัตระลา,ตา พินันที่นีเสยทีทางกามตันหาภวะวตันหาวิภาวะตันหาอีทางโขปนภพิกเวทุกขะนิโรโทรอริยศัจจางโยตัสสาเยวะตันหายะอเสสะวิลาคเนโลโทจาโคปตินิสโคมุติอะนานละโยอีทางโขปนภพิกเวทุกขนิโร สคามินนปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคคเสยก์ทิฏฐังสมาธิถิติสมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีวะสมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทางทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวปุโเพียนนุสุเตสุธามเมสุรษฐพุงอุตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิยิชาอุตปาธิยาโลโกอุตปาธิตังโขปนิทางทุกขังอริยสัจจังปารินเยยันติเมพิกเวปุโเพียนนุสุเตสุธามเมสุรษฐพุง อุทปาฏิยานังอุทปาฏิปัญญาอุทปาฏิวิชาอุทปาฏิยาโลโกโลอุทปาฏิตังโคปนิทางทุกขังอริยศาสตรจางปาริญาตันติเมภิกขเวปเุเพนนุนสุเตสุธรรมิสุจักขุงอุทปาฏิยานังอุทปาฏิปัญญา อุตปาธ like ิว <upright flips and> em ิชาอุตปาธิยาโลโกอุตปาธิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพนะนุสตเตสตุตัมเมสุจักขงอุตปาธิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิยาโลโกอุตปาธิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหาตพันติเมพิกเวปุเพนะนุสตเตสตุตัมเมสุจักขงอุตปาธิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิปะโกอุตปาธิยาโลโกอุตปาธิตังโคปนิทังทุกขนิปะ นิทางทุกขสมุทายอริยะสัจจังปหินานติเมพิฆเวผูเพยนุนุนสุติสุธรรมเมศจักคุง อุทธปาธิยานังอุทธปานิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิอิทธ nice. ังทุกะนิโรโทอริยสัจจันติเมพิเกเวปุเพนนันุสตเตสตัมเมสุจักุงอุทธปาธิยานังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิตังโคปนิทางทุกะนิโรโทอริยสัจจังชาติกาตพันติเมพิเกเวปุเพนนันุสตเตสตัมเมสุจักุงอุทธปาธิยานังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิตังโคปนิทางทุกะนิโรโทอริยสัะ จางสัจชิกตันติเมพิกเวปุเพนนันุสเตสุมเมสุจักคุงอุตปาณิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิอิทางทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพนนันุสเตสุมเมสุจักคุงอุตปาณิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิตังโขปนิธานทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตะพันติเมพิกเวปุเพนนันุสเตสุมเมสุจักคุง อุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปเนทางทุกขานิโรธคาไมเนีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิกเวบุเพยานุสตเตสุธรรมเณสุจักขุ้งอุปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิยาวัคคีวันจะเมพิกเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจโสเอวันติปะลิวัตังทวะทัถาการังยะถาภูตังยานาทัสนัง นาสุวิสุธังอโหสิเนวตาวาหังพิกขเวสัตเทวะเกโลเกสามาลเกสามปามะเกสัตสัมม,าสสามนา,าพามานิยาปชายาสะสัตเทวมนุษยาสายาณุตตังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุพมพทโธทปัจจัญญาเสิงยะโตจะโหมยพิกขเวอิเมสูจตุสุอริยสัจเจโสเอวันติ ปาลิวัตาวาตังทวาวัฒฐากาลังยะถาปูตังยานัทธสนาสวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังพิกาเวสัเทวะเกลโลเกสัมมาละเกสพัพพามเกสัสสัมณผะมณิยะปัชายสะสัเทวะมุตสาญานุตตังสัมมาสามัมโพธิอภิสมัมโพโธปัจจญญาเสมยาน,านาันจะปะนะเมทัสนังอุทปาธิอกุปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตติทิธานิปูนั พะโวติอิทะมะโวจะกภะควาอัตตะมะนาปัญจวัคคยาพิขัวภะควาโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสเมีนจับปนานะเวยยากาละนาสเมินพันยะมานีอายะสะมะโตโกนทัญยะสะวิละชางวีตะมะลางทำมมาจากขุอุทปาที่ย่างกินจีสมุทธะ ทำมังสะพันตังนิโรธธรรมมันติประวติเตจะภัคะวตาธรรมมาจากเกภูมิมาเทวาสัตมวสาเวสงเอตามภะกขวันตาภาลานสียังอิสิปตเนมิกทาเยอนุตตะลังธรรมมาจากตังประวติตังอปติวัติยังสัมนเนาามีน,นาวาพามเนีนวาเทเวนวามาเรนวาภามุนาวาเจนจีวาโลกสมินติูมิมานังเทวานังสัตทัง สตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตมสาเวสง จาตมหาราชินานางเทวานางสัตว์ทางสุตตวตาวติงสาเทวาสัตว์ธมุาเวสุงตาวติงสานางเทวานางสัตว์ทางสุตตวายามาเทวาสัตว์ธรมุาเวสุงยามานางเทวานางสัตว์ทางสุตตวตุสิตาเทวาสัตว์ธรมุาเวสุงตุสิตานางเทวานางสัตว์ทางสุตตว์นิมานาะตีเทวาสัตว์ธมุสาเวสุงนิมานาะตีนางเทวานางสัตว์ทางสุตตว์ปารณิมิต ตะวะสวัตตีเทวาสัตธมุสาเวสงปะละนิมิตตะวะสวัตตินางเทวานางสุตะวะพมกายิกาเทวาสัตธมุสาเวสุงเอตามพระวตาอารานสียังอิสิปะตาเนมิกทาเยอ,อนุตตะลังทำมาจากกลางปวัติตางอัปติวติยงางสัมเนนวาวะมเนนวาเทเวนาวามาเรนานาวะมุนาวาเจนะจีวาโลกสัสเมนติอิติหะ เตนะคเนนะเตนะมุหุเตนะยาบะพัมมะโลกาสตโตอภพุคคะเชอะยันจะทะสะสะหัดสีโลกัาตูสังกัมปีสามปะกัมปีสามปะเวทิอะปมาโนจัโวาโลโอปาโซโลเจปาตูละโหสีอติกกรรัมเมวะเทะวานางเทวานุภาวังอะ ภโคภควาอุทานังอุทานีสีอัญญาสีวตาโพคนทันโยติอัญญาสีวตาโพคนทันโยติกิติหิทางอัญญสัมโตโคนทันยสสะอัญญโคนทันโยเตวะวะนามาังอโหสีติ